หลังจากที่ทางรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะได้คุยกับพี่ตั๊กอรุณศักดิ์นี่นะคะก็คือกลุ่มดนตรี Playing for Change นะคะล่าสุดพี่ตั๊กก็ได้ส่งมิวสิกวิดีโอภาพนี้ละค่ะชื่อว่าเพลงน้องน้ำนะคะ ทำนองคงจะคุ้นหูกันนะคะก็คือดัดแปลงมาจากน้องช้างช้างช้างค่ะก็ให้น้องๆที่ประสบภัยนี่แหละค่ะร้องกันในบริเวณพื้นที่จริงน้ำท่วมจริงๆเลยนะคะก็คือหน้าวัดสวนแก้วค่ะ ค่ะซึ่งกองมูลนิธินี้ยังเปิดรับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะก็ที่บัญชีที่เห็นนี้เลยค่ะกองทุนร้อยน้ำใจมูลนิธิโอเพ่นแคร์ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาแจ้งวัฒนะที่บัญชีนะคะ สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า สาม สามนะคะ
ครับฟังแล้วก็อมยิ้มอารมณ์ดีนะฮะ
พอเด็กๆร้อง
แต่ว่ายังไม่มีเรือหางยาว <laughs> ตามเนื้อเพลง <laughs> ยังนะครับ
ค่ะ